ขอเสียงตบมือด้วยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เปิดเพลงมาในวันนี้อวยพรให้กับทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับ วันนี้ฮะ ขอแนะนำตัวอีกครั้ง ผมลีโออาทิตย์นะฮะ รู้จักกันไหมครับ รู้จักนะครับผมวันนี้เราอยู่ด้วยกันนะครับ เพิ่มเติมคือเรา ไม่ได้อยู่ในสภาพอากาศที่ธรรมดา วันนี้เรามาเหมือนว่าเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง เรามาชมคอนเสิร์ตกลางสายฝน รู้สึกยังไงบ้าง เย็นดี
เย็นดี
เย็นดีใช่ไหม
เย็นดี
ผมรู้สึกแบบนี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่แบบว่าได้มาร้องเพลงอยู่บนเวทีแล้วเห็น ทุกคนกางร่มดูไปด้วย ผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดีนะครับ ทุกคนพกร่มมาเหมือนกับว่า รู้ว่าวันนี้ฝนจะตก หรือว่าซื้อร่มมาฮะ อ๋อพกมา ผมเห็นคุณแม่ท่านหนึ่งใส่เสื้อกันหนาวด้วย อันนี้เตรียมกันมาแบบ จัดเต็มมาก ผมไม่รู้เลยนะว่า ฝนจะตกถ้างั้นผมใส่ชุดกันหนาวมาร้องเพลงแล้วเนี่ย อ๋อกันฝน ขอโทษทีคนเรามันเบลอกันได้นะฮะ เอาคุณแม่ แม่ให้เอาไหมไม่เป็นไรครับ ผมกลัวแม่เปียก ผมเห็นนี่ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะเสื้อฝนนะฮะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันนะครับผม ที่นี่นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมวันนี้ผมนำความสนุกและบทเพลงเร็วๆทุกบทเพลงมาให้ทุกคนได้ฟังเลยนะครับ วันนี้พร้อมที่จะเต้นสนุกท่ามกลางสายฝนกันไหมครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมขอเสียงดังหน่อยได้ไหมฮะ
โอ้โหโอ้โห อยู่นี่เองเสียงคนนี้เอง
น่ารักมาก คือรู้เลยว่า คนที่อยู่ที่นี่ทุกคน สู้ชีวิตกันมาก ทุกคนพร้อมที่สนุกกันมากอ่ะ สู้2 คืนเหรอ กลางคืนไม่ได้กลับบ้านทำอะไรฮะ มานอนนี่นอนที่นี่เลยเหรอฮะโอ้โห อ๋อนอนบ้านแม่มัดนะครับ
รู้เลยรู้เลยเหรอ
นะครับ
โอ้โหรู้ทัน
เพลงต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนจังหวะจากเต้นสนุกสนุกครับ มารำวงกันบ้าง
เหรอ
นะฮะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
มาครับ ร้องได้ช่วยกันร้องตามนะจ๊ะ ร้องไม่ได้ช่วยกันโยกช่วยกันตบมือนะฮะ เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่า เมื่อวา น มองไม่อิ่มในตาโสภามันดังจันทอง ไปไหนเห็นใครยืนจ้อง เดินแทบตกท้องคล่องมัวแต่มองของในร่มผ้าเอ้ยชอลำยองลงหน้าหน้าทองลวงพ่อไหนมาสวยขาดบาดตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวานพร้อมกันเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนน้องทองแล้วมาหุ้มมาห่ออย่างเงี้ยแล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เองนะตามเหมือนต่อหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอใบเรียวรักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไปสวยขาดบาดใจดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนน้ำทองมาหุ้มมาห่อ อย่างเงี้ยแล้วต้องมีแฟนหล่อ พี่เองนะต่ำเหมือนต่อหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอ ใบเรียวรักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟสวยขาด บาดใจดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีพร้อมกันแต่วันนี้ อีกรอบเมื่อวาน แต่วันนี้ สุดยอด ตบมือดังๆให้ตัวเองหนึ่งทีครับ สนุกกันต่อเลยครับผม